อัสสลามุอะลัยกุมจ้าลูกค้าขาตอนนี้ ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้จะมารีวิวการกินนะคะ ลูกค้าขาคือดู เครื่องคือแน่นมากๆนะคะ ลูกค้าขาเครื่องคือแน่นมากๆ คือราคาเนี่ยคุ้มสุดๆเลยค่ะ ลูกค้าพิกัดอำเภอจะนะจังหวัดสงขลานะคะ เป็นร้านเดียวนะ ถ้าจำไม่ผิดคือร้านเดียวคืออร่อยที่สุด แล้วก็เครื่องแน่นๆนะคะ ลูกค้าขา นี่เลยวันนี้มารีวิวการกินนะ คืออร่อยมากลูกค้า คือกระท้อนทรงเครื่องนะ คือกระท้อนมาจากเชียงใหม่นะ ไม่ใช่สามจังหวัด ไม่ใช่อำเภอจะนะมันเพราะว่าแถวบ้านคือจะหาลูกกระท้อนแบบเนื้อนุ่มๆเยอะๆคือหาไม่ได้ค่ะลูกค้าขาทางเจ้าของร้านบอกว่าคือต้องไป สั่งจากเชียงใหม่โดยตรงต้องรอ 2-3 วันรับออเดอร์ แล้วก็วันนี้เรากินแล้ววันนั้นนะวันละกระปุกแล้วก็มันไม่อร่อยกระปุกเดียวทุกคนมันไม่อิ่มอ่ะเข้าใจไหม วันนี้ก็สั่งไปเลย2กระปุกนะ เมื่อกี้รีวิวก่อนหน้านี้แล้วนะว่าพิกัดอยู่ตรงไหนนะคะ ลูกค้าถ้าสนใจจะทานจะชิมหรือจะกินก่อนลูกค้าค่ะตามพิกัดได้เลยนะ อยู่เขตอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาเลยจ้า เดี๋ยวกะละมากินกันต่อนะ เดี๋ยวสักวันกะละจะมารีวิวการกินแบบเห็นหน้านะคะ ลูกค้าขา ให้ว่างก่อนนะ ขอบคุณทุกคนที่มาชมคลิปนะคะ นี่คืออร่อยมากค่ะทุกคน